เป็นภัยด้วยกันทั้งนั้น ภัยที่แน่นอนที่สุดมันคือภัยคือการแก่ ภัยคือการเจ็บ ภัยคือการตาย ภัยนอกนั้นอีก เป็นภัยที่จรจร จรติดฐานที่หลังมันคือสิ่งที่ เราไปสัมผัสกับสิ่งที่ไม่ชอบใจกับคนนั้นว่าให้เราคนนี้ว่าให้เรา ไม่พอใจกับคนนั้น ไม่พอใจกับคนนี้ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นทุกข์จร ทำให้ใจเรามีความหวั่นไหว กับสิ่งที่เป็น ทุกข์ กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์เขาที่เสมอเสมอมา ในการใช้ปัญญาต้องพยายามขุดคุ้ยหาแต่เรื่องที่เป็นเป็นโทษ เรื่องที่เป็นทุกข์เรื่องที่เป็นภัยมาสอนใจตัวเองอยู่เสมอเสมอ นี่ก็ว่าทวนกระแสใจ เรื่องใจเรา เรื่องกิเลสเราเนี่ยนะ มันพยายามจะคิดเรื่องดีๆเรื่องกามคุณทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเอาดีๆทั้งนั้นมาคิดกัน ว่าโลกนี่เป็นอยู่น่าอยู่อย่างนั้นน่าอยู่อย่างนี้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีกามคุณเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็น่าสัมผัสน่าอยู่น่าอาศัย น่าแตะต้องมันก็คิดไปอย่างนั้นเรื่องของกิเลส เรื่องที่เป็นธรรมจริงๆต้องคิดเรื่องเรื่องทางโลก ให้จิตใจเราเกิดความละอา ให้ใจเราเกิดความท้อถอย ไม่อยากต่อสู้กับโลกนี้อีกต่อไป อันนี้ก็ว่าการภาวนาที่การใช้ปัญญาต้องคิดเอาแต่ภัยเอาโทษมาสอนใจตัวเองอยู่เสมอๆให้มันอ่อนกำลังใจที่จะไปต่อต้านทางโลก ให้หมดกำลังใจที่จะไปเกิดไปแก่เจ็บตายในโลกอีกต่อไป ของโลกมันมีจุดบอดที่ไหน จุดเด่นมันอยู่ที่ไหนก็จะเอาจุดนั่นแหละมาพิจารณาให้มากขึ้น พิจารณาทั้งเขาเขาเป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้น ถึงว่าเราไม่เป็นในช่วงนี้เราก็จะเป็นอยู่วันหนึ่งข้างหน้า มันก็ว่าเราคอยจังหวะคอยเวลาอยู่เสมอๆว่าเราต้องรับผลอย่างนั้นเหมือนเขานั่นเอง เพราะว่าเขาตาย เพื่อนฝูงเราตายก็ดีหรือญาติพี่น้องเราตายก็ดีทั้งคนแก่ทั้งคน หนุ่มปานกลางเด็กเล็ก ที่ตายไปนั่นนะ เรามองคนอื่นตายไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูดูตัวเองบ้างว่า เมื่อถูกเราตายเหมือนเขาจะเป็นยังไง อย่างเราเห็นเขาฆ่ากันตีกันที่ต่างๆ ทำไม่ดีไม่งามซึ่งกันและกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย การฆ่ากันนะก่อนที่ คนนั้นถูกเขากำลังฆ่าอยู่เนี่ยการเจ็บปวดเป็นอย่างไร เขาใช้มีดบ้างใช้ปืนบ้างใช้ สารพัดที่จะใช้เพื่อสังหารชีวิตคนนั้นให้ตายไป แม้เขาคนนั้นเขาก็ไม่อยากตายเพราะคนมาฆ่า แต่เขาก็ถูกฆ่าไปแล้ว ขณะที่เขาถูกฆ่าอยู่นั่นแหละ ความทุกข์มันจะเป็นแค่ไหน ก่อนกำลังเขาจะตายอยู่นั้นถูกมีดเขาบังถูกปืนเขาบังถูกเตะถูกถีบถูกฟันบ้างเลยความทุกข์มันเป็นแค่ไหน เราจึงน้อมลงไปว่าถ้าเราเป็นคนคนนั้น ถ้าเราเป็นหญิงคนนั้นถูกเขาฆ่าอย่างนั้นถูกเขาทำไม่ดีไม่งามอย่างนั้น เราจะมีความทุกข์ใจแค่ไหน นี่เราเอาความทุกข์ของคนคนที่ ถูกสิ่งไม่ดีไม่งามทำลายตัวเองนั่นแหละมาน้อมหาตัวเองว่าโอปนยิโก ถ้าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา ความทุกข์เราเป็นอย่างไร แล้วค่อยคิดได้ว่าคนเรานั่นแหละคนหนึ่ง ย่อมตกอยู่ใน ในภัยนี้ทั้งหมด อีกวันใดวันหนึ่งก็จะภัยจากประเภทนี้อาจถึงเราก็ได้ในวันใดวันหนึ่ง แต่ในช่วงนี้เราก็หลบไปหลบได้หลบไปแต่หลบจริงๆไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องรับผลอย่างนี้ นี่ก็ว่าเราสมมุติทำ ตามหลักความจริงของคนอื่นถ้าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราอย่างนี้อย่างนี้ เราจะมีความทุกข์อย่างไร ให้ใจตัวเองกลัวกักเอาไว้บ้าง กลัวเหตุการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา นี่คือการที่น่าใช้ปัญญาเรื่องของคนอื่น เราเคยเห็นเพื่อนฝูงเรา รุ่นพี่เรารุ่นน้องเรา เขาทำไม่ดีไม่งามบางสิ่งบางอย่าง มีฆ่าตีกันในครอบครัวต่างๆอย่างนี้เป็น เราจะคิดทั้งเราทั้งหมด ในการคิดเป็นตัวอย่างเราเป็นผู้หญิง เราเป็นผู้หญิง เราก็ต้องคิด ไปก่อนว่า เมื่อเรามีครอบครัว ก็ไม่ใช่ว่า สามีของเราเนี่ย จะดีตลอด ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงวันตายจากกัน เพราะเราเลือกไม่ได้เนี่ยเราคิดหาสามีของเราเราเลือกไม่ได้ ถึงเราเลือกได้ว่าคนนี้เป็นคนดีที่สุด ดูหน้าตาท่าทางทุกสิ่งทุกอย่างพอใช้ได้พอจะเป็นพ่อบ้านเราได้ เราต้องตัดสินใจ จะเป็นคู่ของเขา มาอยู่กันไปกันไป สองปีสามปีมีลูกมีหลานเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างนั้น ผู้ชายคนที่ว่าเราเราว่าดีนั่นแหละใช่ไหม มันเปลี่ยนโฉมหน้าขึ้นมาใหม่เสีย อาจจะไปกินเหล้าเมายา อาจจะไปคบคนพาล อาจจะไปทำ สิ่งไม่ดีไม่งามกับคนอื่นมาไปฆ่าเขาตีเขา ถูกคนเขารักเขาลงกินเหล้าเมายานี่เป็นต้น เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วครอบครัวของเรามันก็ผิดหวังไปด้วย ลูกหลานที่เกิดมาในครอบครัวก็เป็นทุกข์ไปด้วยตามกัน สิ่งเหล่านี้เราคิดว่า วาสนาบารมีเราเนี่ย อาจจะสามีหรือเป็นผัวของเราเนี่ยแบบที่ว่า สิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมใจตัวเอง มีความคิดว่าเป็นความคิดหลอกใจตัวเองเหมือนกัน เหมือนดังที่ยกนิทานแนวความคิดให้ง่ายๆว่า ให้เราคิดเองให้เราตั้งปัญหาขึ้นเองให้ตั้งนิทานขึ้นเองสมมุติขึ้นเอง สมมุติว่าเราเนี่ย เกิดมาในโลกนี้ทุกคนนั่นเกิดมา ไม่มีใครอยากจะได้ของชั่วชาติลามกหรอก ถ้ามีครอบครัวมีผัวก็อยากได้ผัวดีๆ เป็นพ่อบ้านที่ดีนั่นแหละ ดังมีหญิงคนหนึ่ง สั่งให้ฟังดังมีหญิงคนหนึ่ง คือหญิงนั่นก็เหมือนกับเรานั่นแหละพูดง่ายๆสมมติกับเราเนี่ย เป็นตระกูลที่พออยู่พอกินพอสมควร ก็ไม่จนนัก ก็ไม่ร่ำรวยนัก เมื่อเป็นสาวขึ้นมาแล้ว จำเป็นจะต้องแสวงหาเนื้อคู่ พอ พ่อแม่ก็เห็นดีด้วย เนื้อคู่นะ ผู้ชายที่จะเป็นเนื้อคู่ของคนของเขาคนนั้นก็เขาก็รักกันชอบกันว่าเขาจะยอมมอบกายถวายชีวิตซึ่งกันและกัน ก็ต้องยอมแต่งงานกัน เมื่ออยู่มาอยู่มาเมื่อแต่งงานกันแล้ว สองปีสามปีขึ้นมา สามีคนคนนั้น มันก็ว่ามัน มันเปลี่ยนแปลงไป ในการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูง มันก็ว่า สังขารร่างกายของไม่สมประกอบบางสิ่งบางส่วน เป็นอัมพาตขึ้นมา ในขณะนั้นเหมือนกับว่า ผัวเมียจะมีลูกด้วยกัน คนสองคนนั่นแหละ พอดีในช่วงนั้นก็เป็นว่าสามี เป็นอัมพาตขึ้นมา พ่อแม่ก็แบ่งสรรปันส่วน ให้ทรัพย์สมบัติ ไปพอสมควร แต่สามีนั้นก็มีงานทำ มีเงินดมเงินเดือนพอสมควร เงินเดือนสี่ห้าห้าพัน แต่เราก็มีเงินเดือนพอสมควร พอใช้ร่างกายพออาศัยเงินเดือนตัวเองไปได้ ทีนี้เงินเดือนทั้งสองคนทั้งผัวทั้งเมียบวกกันเกือบหมื่นแต่ละเดือนแต่ละเดือน ต่อมาก็ ผัวเป็นอัมพาต ไปไหนไม่ค่อยจะได้งานก็ตกไปแล้วเขาให้ออกงานไป งานก็ไม่ได้ทำ แต่ลูกเข้าโรงเรียนเนี่ยลูกเข้าโรงเรียนเรียนโน่นเรียนนี่ขึ้นมาการใช้จ่ายเงินก็ต้องหมดไปหมดไปหมดไป มีแต่เราเป็นคนเดียวหาเงินเลี้ยงครอบครัว พอผัวไม่ทำงานพอตกงานแล้ว นี่ก็เลย เป็นความทุกข์ใจ งานบ้านงานเรือนทั้งหมด เป็นรับผลรับผิดชอบทั้งหมดนะ ผู้เป็นผัวก็เพียงว่านอนกินอยู่กินธรรมดาธรรมดาเป็นทุกข์ หาเงินมาเท่าไรก็ไม่พอ หาเงินมาใช้ค่าเล่าเรียนลูกหลานลูกตัวเองก็ไม่พอ ผัวก็เป็นอัมพาตไปเสีย เราคนเดียวหนัก อึ้งหัวใจตัวเองตลอดวันใจไม่มีความสุขแต่อย่างใด นี่ต่อมาบางทีเป็นลูกนะ เราก็บอกไม่ได้ว่าลูกของเราน่ะจะเกิดมาแล้วนะ บางทีไปโรงเรียนด้วยกันไปติดไปติดเพื่อนฝูงที่ไม่ดี อาจเขาจะไปเป็น สูบฝิ่นกัญชาต่างๆนี่ไป เมื่อพ่อแม่ มีเงินแค่นี้หาเงินส่วนที่แม่นี่ ไปรักษาผัว เสียเงินไปเท่าไหร่ค่าหมอ ลูกก็ไปติดกัญชาเสียสูบฝิ่นไปเสีย พ่อลูกก็จะมาขอเงินแม่ไปซื้อฝิ่น ไม่ให้ไม่ได้ไปทุบตีแม่แหละลูกลูกจำเป็นลูกทรพี ถ้าไม่ให้ก็ต้องดุด่าพ่อแม่จะฆ่าพ่อแม่ พยาบาทต่อพ่อแม่ ผู้เป็นแม่ก็ทุกข์ใจทั้งสองคำสองฝ่าย ลูกก็เป็นอันธพาลไปซะ ผัวอัมพาตไปเสีย ถ้าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราอ่ะ จะว่ายังไง ความทุกข์จะมาจากที่ไหนความสุขจะมาจากที่ไหน ใครเป็นคนรับทุกข์คนเรารับทุกข์อย่างนั้น เนี่ยเมื่อเราจินตนาการนะที่ว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราเพราะเรามีครอบครัวอย่างนี้ ความทุกข์น้ำตาเราจะไหลทั้งวันไหลทั้งคืน มันไปมาจะเหนื่อย ไปทำงานก็ทำไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ดูแลผัวบ้างทำอาหารการกินให้ผัวกินบ้าง ดูแลลูกบ้าง บางทีลูกถูกเจ้าหน้าที่เจ้านายเขาจับได้ เข้าคุกเข้าตารางไป พ่อแม่ก็ไปกาประกันออกมาเจอสองหมื่นสามหมื่นเป็นแสนสองแสนเงินหมด เพียงเงินเดือนหมดไป ตื่นเช้ามาก็ไปหาอยู่ ไปจ่ายตลาดว่าทำอยู่ทำกิน ทำให้ลูกบ้างทำให้ผัวกินบ้างเอาไปมายุ่งกันทั้งวันน้ำตาไหลทั้งวันทั้งคืนเงินก็หมดไปหมดไป เนี่ยดูสิ ทุกขนาดไหน นี่เราสร้างบรรยากาศขึ้นมาสอนตัวเอง ก็คนผู้หญิงกับที่บ้านก็เป็นใครก็เป็นเรานั่นแหละ เป็นเราโอปะยโกแล้วนี่ เรื่องนี้ก็เป็นใครก็เป็นเราโอวาท โอปะยโกสอนเราที่นี่ สิ่งต่างๆนี้เรามาหาอุบายมาสอนใจตัวเองมันเป็นทุกข์มันกลัวไว้ เมื่อหากว่าต่อมาจะเนี่ยเมื่อผัวมันป่วยหนักมาป่วยหนักมา เอาละ เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมา บางทีอาจจะมีงานมีโทษอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วย อาจจะมีขโมยขโจรมางัดแงะบ้านเรา สิ่งต่างๆในครอบครัวก็จะหมดไปหมดไปหมดไป หรือบางทีก็จะเอามาปล้นบ้านเราด้วย มาปล้นบ้านเรา ผัวเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็อยู่คนเดียวลูกก็เป็นอันธพาลไปเสีย ทุกขนาดไหนเลยนะว่า มันซ้ำเติมหลายด้านเข้ามาประดังเข้ามา ในขณะเดียวกันนะเนี่ย บางทีก็ ไฟที่เราต่อไว้ที่บ้าน มันซดขึ้นมามันซดขึ้นมา เอาละไหม้ขึ้นบ้านขึ้นมา อ้าว ทั้งที่แบกผัวลงข้างล่างผัวเดินไม่ได้ หอบลูก ลูกก็ไม่อยู่บ้านนี่แหละไปเที่ยวเตะที่อื่นซะเราคนเดียวรักษาบ้านผัวก็ไปทำมาพาดด้วยแค่ ไฟก็ไหม้บ้านในช่วงเดียวกัน เอายังไงดีเนี่ย จะว่ายังไงจะแบกผัวไว้ไหมหามลงข้างล่างไว้ไหม ดึงแขนลุกก็ลุกไม่ได้ จะลากก็เหมือนกับ ลากสัตว์ต่างๆก็ลากไม่เป็น ก็โวยวายอย่างนั้นแหละ ดูสิ เมื่อไฟไหม้บ้านไปแล้วจะเนี่ยเหลือเหลืออะไรบางทีลากหัวลงข้างล่างไปแล้วเนี่ยเงินทองเข้าของที่อยู่ที่บ้านก็หายหมดไฟไหม้หมดเลยไม่เหลือ ทีนี้เราจึงว่าผู้หญิงคนนั้นก็มันนั่งร้องไห้คนเดียวนั่งนั่งอยู่นั่นแหละ แบบที่ว่า หมด หมดหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะไม่มีอะไรเงินก็หมด เข้าของที่มีที่บ้านก็หมด พอคนเดียวลูกก็ไม่อยู่ไปเที่ยวเตะไปหาลักหาป่นสุผินเป็นชาได้ไม่รู้หาตบเขาได้ก็ไม่รู้ไปตามภาษาลูกเขา บางทีอาจมีลูกหญิงขึ้นมาสักคนหนึ่งเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาอายุสิบสี่สิบห้าสิบหกปีเอาไปตามชายหนุ่มซะแล้ว บอกไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเต้นพิจโก้เทถักอะไรไม่รู้มันไปตามภาษามัน พ่อแม่ห้ามไม่ได้มันไปตามภาษาจะเป็นลูกหญิง จะเป็นลูกชายก็จะไปหาติดยา เสพติดไปเรื่อยๆ พอรักมันรักพอปล้นมันปล้นไปเราก็เสียเงินเสียคำประกันตัวออกมาไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนหมดเงินที่บ้าน จะเป็นลูกสาวก็ไปละเขาที่จะโกเทไปละ ตามภาษาของผู้หญิง อันนี้ถ้ากรรมของเรามาเป็นอย่างนี้ เราจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร เราต้องมั่นใจตัวเองเสมอเสมอว่าอีกชาติใดชาติหนึ่งข้างหน้าเนี่ย เราต้องเจอของสิ่งนี้ให้ได้ นี่ไม่ได้ละ เมื่อเรามีความทุกข์จนลงขนาดนี้แล้วเนี่ยจะไปขอ อาศัยพึ่งพิงอิงอาศัยญาติญาติเขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ญาติตัดทิ้งไปเลย ว่าเป็นคนกาลกินี ในผัวมาก็ไม่สมประกอบเป็นอัมพาตไปเสีย ในลูกชายมาก็ไม่สมประกอบไปเป็นอันธพาลไปเสีย ในลูกหญิงมาก็ไม่สมประกอบเป็น คนที่ขายเนื้อขายตัวไปเสียนะ มีบ้านหลังเดียว พออยู่อาศัยได้สักระยะ มันทั้งเล็กแค่นั้นแหละ ถูกไฟ ซัดขึ้นมากับไหม้เกลี้ยงไว้เสีย สมบัติที่พ่อแม่หาให้แบ่งให้ก็หมดไปหมดไป งานที่ผัวก็ไม่ได้ทำงานเราก็ทำไม่ได้เพราะโมเมาตั้งแต่ ครอบครัวของเราเลยความทุกข์ของผัวของลูก เอาไปมาเขาก็ไล่จากงานเราไปเสีย เมื่อไล่จากงานไปแล้วเงินก็หมดไปจะไปขออาศัยพ่อแม่ ญาติพี่น้องอยู่อาศัยไม่ได้พ่อแม่ก็อาจจะตายก่อนเราก็ได้ บางทีพ่อแม่ก็ตายไปเสีย จะไปขอสมบัติจากพี่จากญาติเขาก็ไม่ให้เสีย โกงมาทั้งหมด เราจะว่ายังไง จะหาขอที่ไหนกินที่ไหน จะหาขอที่ไหนกิน จะหาเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเขาก็ไม่เอาใจใส่ เฉยๆ เขาก็ไม่ดูแล จะไปอาศัยคนโน้นอาศัยคนนี้ก็ไม่ได้อีก ถึงจะอยู่ชั่วคราวกับชั่วคราวกินบันสุบันไปก็อายเขา ว่าอย่างไร ถ้าชีวิตตกอับถึงขนาดนี้แล้วจะเป็นยังไง นี่โอปนายโกน้อมมาตัวเอง ต้องคิดเรื่องต่างๆเหล่านี้มัน ลงถึงฐานถึงจิตมันสลดสังเวชใจขึ้นมามันกลัวใช่ไหม มันกลัวไว้ แต่ก่อนเราเคยทำการทำงานกับคนกับฝูงมาดีๆสินะตกมาครั้งนี้จะไปหาขอทานที่ไหน ผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่มี ไม่ไม่เหมือนเขา ศักดิ์ศรีเราก็หมดไปหมดไปจะไปหลบหน้าที่ไหนเนี่ย เพื่อนฝูงเก่าของเราจะไม่อายหน้าเขาหรือ เนี่ยต้องคิดอย่างนี้ขึ้นมาตอบแทนกัน เป็นความคิดที่ลบล้างความคิดที่เราคิดใฝ่ฝันทางดี ส่วนมากความคิดอย่างนี้เราจะไม่คิดกัน ไปคิดอันโน้นเนี่ยมา เราเกิดมาเป็นสาวกันมาแล้วก็จะไปแต่งงานคนนั้นคนนี้ไป มีครอบครัวแล้วก็ลูกผัวก็เป็นคนดีเป็นคนไว้ใจทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านหลังใหญ่หลังโตเป็นเป็นแม่เลี้ยงเป็นแม่เศรษฐี ราชินีอย่างมีเงินมีคำเป็นร้อยล้านพันล้านไปคิดไปโน่นดิ คิดไปมาฟูไปเรื่อย ถ้ามีลูกขึ้นมากับลูกดีๆท่านนั้น ถ้าลูกชายกับแม่เรียนหนังสือก็เก่งบอกนอนสอนง่าย พ่อแม่พาดอย่างไรเอาอย่างนั้นแต่ลูกสาวก็เป็นคนหน้าตาดี บอกนอนสอนง่ายศึกษาเราเรียนเก่ง ลูกเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นตั้งแต่ว่าคนดีๆทำการทำงานหน้าที่สูงๆอันนั้นแหละที่เนี่ยบนตายกับลูกต่อไป ถ้าคิดมาอย่างนี้ตายกับลูกลูกเดียว หาทางออกไม่ได้ใจมันฟูอยู่กับ ความปรุงแต่งอย่างนี้ไป นี่คือปรุงแต่งทางบวกของสังขาร ปรุงแต่งทางบวกของกิเลสตัณหา ยิ่งปรุงไปเท่าไรคิดไปเท่าไรยิ่งได้ละ ใจจะฟูขึ้นเท่านั้น ถ้าความคิดอย่างนี้มีในใจเราก็ต้องหาวิธีอื่น หาวิธีความคิดความปรุงทดแทนกัน โต้ตอบกันให้ได้ลบล้างกันให้ได้นั่นคือปัญญา คิดดังอธิบายมาแล้วเนี่ย สมมุติที่ สมมุติเรื่องขึ้นมา หรือเรื่องจริงก็ได้เรื่องจริงในกรุงเทพเราเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไป เรื่องผู้หญิงถูกเขา ทำไม่ดีไม่มีร้ายต่างๆหรือเป็นคนที่มีเงินมีทองพอสมควรเนี่ยเป็นทุกข์ขึ้นมา ยังแม่อะไร เรื่องใจเก่งๆที่แรกก็ว่ามีเงินมีทองเป็นหลาย หลายร้อยล้านพันล้าน มีบ้านมีเรือนมีรถมีอะไรคนใช้ต่างๆมีครบชุด แต่วันนี้เป็นยังไง ฟังข่าวไปยังไงไปอยู่ที่ไหน ไปนั่งหลับตาที่ไหนนัดน้ำตาไหลอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นเราเป็นยังไงล่ะ นี่ก็ยังดีนั่นน่ะยังดี ยังมี ข้าวอาหารกินก็อิ่มท้องอิ่มไส้เป็นวันๆ เรื่องเก่าที่อธิบายมาที่จะเป็นอย่างที่ผ่านมาถ้าผัวเอามาพาดไป เงินก็หมดในการรักษา หาเงินซื้ออาหารการกินมา หุงมาต้มให้ผัวกินแต่ละหม้อละหม้อก็หายาก หายาแก้ปวดมา กินแต่ละห่อเนี่ยก็ยาก เราคิดเรื่องทางลบออกมาบวกกันมาลบกัน คิดบ่อยๆตั้งเรื่องขึ้นมาบ่อยๆเราไปดู ทั่วๆไปเนี่ยมันให้ดูทั่วถึง ไปหาดูแต่หนังสือพิมพ์เรื่องที่มันฆ่ากันตีกันมาดูให้มาก มันฆ่ากันที่ไหน ทำไม่ดีที่ไหนไปดู ประวัติคนไม่ดีนั่นแหละมาดู ครอบครัวที่ทุกข์จนหนให้ครอบครัวที่เป็นเศรษฐีแล้วมาเป็นคนจนนั่นเอามาดู เอาเป็นตัวอย่างของเราไว้ เมื่อเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา ความทุกข์ใจเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง นี่วิธีการคิด ตั้งหลักขึ้นมาตั้งเหตุผลขึ้นมาพัฒนาไป ถึงว่าชาตินี้เรายังไม่เจอยังไม่พบ ก็ชาติหน้าจะพบอยู่นี่ มันจะไปไหนได้ หรือว่าถ้าชาตินี้นะ ถ้ามันพบจริงๆแก้ไขได้ไหมล่ะ จะแก้ไขได้ไหมชาตินี้จะพบจริงๆมันแก้ไม่ได้เอาไม่ทัน ดูดิ เนี่ยชาติหน้าเราจะเจออยู่แล้วต้องเตรียมก่อนหนีก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเลย ถ้ามันเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนี่ยความทุกข์ใจมันตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายนะมันกี่ปี นอนแต่ละวันนอนแต่ละคืนหาความสุขใจตัวเองไม่ได้ เนี่ยสำหรับในการใช้ความคิดการใช้ปัญญา มันต้องสร้างบรรยากาศขึ้นมาให้จิตใจเรามีความท้อถอยในการสร้างสรรค์ทางโลก ให้มันอ่อนใจในทางโลก ความคิดอย่างไรจะให้เกิดความเบื่อหน่ายโลกคิดเถอะ ความคิดต่างๆตรงกันข้ามความคิดของ ตัณหากิเลสมันต้องคิดในทางที่ดีนั่นแหละ มันชอบใจนะ ดูที่เขาที่ตายไปให้เราดูทุกวันทุกวันนั่นแหละ คนฐานะดีๆมีถมไปมันก็ตายไปแค่ นี่บางทีลักษณะอย่างที่ว่ามาแต่ว่าไอ้ว่าเอามาพาดไปเสีย ไอ้เรากับมะเร็งเกิดขึ้นเสียอย่างเป็นต้นอ๋อยุ่งกันใหญ่ในครอบครัว เงินก็มีรักษามะเร็งก็เกิดกับเรา สารพัดที่ไหนผมทุกข์ไม่มีที่จะแก้ไขอะไรมันก็มันก็น้ำตาไหล ทั้งวันไหลทั้งคืนก็ยุ่งเลย คิดต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นให้มันจิตใจมันกลัวในการเกิด เราต้องมองถึงอนาคตว่าเราต้องเจอชาติหนึ่ง จนได้ในข้างหน้ามันต้องเจอให้ได้ มันต้องเชื่อกรรม ว่าที่ผ่านมาหลายชาติหลายภพนั้น อาจเราจะสร้างกรรมที่ไม่ดีไม่งามมาแล้ว แต่ผลกรรมชั่วช้าที่เราทำมาแล้วยังไม่ให้ผล มันตามกรรมดีไม่ทันในช่วงนี้กรรมดีของเราทำมาแล้วเนี่ยมันมา ให้ผลเราเสียก่อนเราจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่ดี มีฐานะที่ดีมีพ่อแม่ที่ดีในขณะนี้ มีเพื่อนฝูงที่ดีในขณะนี้ นี่นะกรรมดีที่เราสร้างมานะ มันหมดในชาตินี้แล้วนะ มันหมดในชาตินี้แล้ว เมื่อหมดไปจะเนี่ยกรรมดีเราสร้างต่อไปมันยังไม่ให้ผลบางทีมันมีกรรมชั่วที่มันมีอยู่ข้างหลังเบื้องหลังมันแทรกขึ้นมาทัน มันแทรกขึ้นมาทัน กรรมดีที่เราทำอยู่ในขณะนี้มันมันกันไม่อยู่ เพราะคิวกรรมชั่วเข้ามาถึง คิวใครคิวมัน ที่เราดีอยู่นี่คิวคิวทางดี ต่อไปว่าคิวทางชั่วเข้ามาประดังเข้าไปเรา เราแก้ไม่ได้ นี่ว่ากรรมมูนาวัตติโลโก มันต้องเป็นไปตามกรรม จะไปเลือก ตามความเข้าใจตัวเองไม่ได้เลย